โรคเครียดภวังค์มีทั้งคุณและโทษอย่างไร ก็เป็นเรื่องราวต่อจากโรคเครียดนะคะ ซึ่งเราก็ได้นำเสนอไปแล้วเมื่อ อี พี หรือคลิปวิดีโอก่อนนะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอต่อนะคะ เพื่อจะได้รู้ ลึกรู้จริงมากขึ้น ว่าจริงๆแล้วความเครียดก็มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องระวังไม่ให้เครียดมากเกินไปและรู้จักจัดการหรือบริหารความเครียดออกนะคะ เพื่อปกป้อง อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็คือภาพการเช็คลิสต์นะคะ ว่าความเครียดของเราอยู่ระดับไหน ก็จะมีแถบสีเหลืองด้านล่างนี่คือต่ำนะคะ ก็คือไม่คุกคามการดำเนินชีวิตเป็นความเครียดระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็บางทีก็แค่เบื่อหน่ายขาดแรงกระตุ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเชื่องช้าลง อันนี้หายได้เอง พอระดับกลางก็คือมีเดียมระดับหนักหน่อยก็ไฮ แล้วก็ระดับสูงสุดคือแม็กเนี่ย ระดับรุนแรงเลยนะคะ เป็น severe stress นะคะ เครียดเรื้อรัง แล้วก็ปรับตัวไม่ได้ อารมณ์แปรปรวน กระทบกระเทือนการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็ควรปรึกษาแพทย์นะคะ เรามาทราบรายละเอียดกันก่อนนะคะ สำหรับการเครียดภวังค์นะคะ ภาวะเครียดภวังค์หรือโรคเครียดภวังค์จะเห็นได้จากว่าโรคเครียดนี่มีหลากหลายมาก ทั้ง ผู้ป่วยหลายคนมีอาการทางด้านร่างกาย ผู้ป่วยบางคนก็มีอาการทางด้านจิตใจเสริมเข้ามานะคะ การไปรักษากับแพทย์ทางอายุรกรรม ก็จะตรวจไม่พบสาเหตุทางร่างกายใดๆ สาเหตุของโรคหรือปัจจัยร่วมระหว่างนั้นนะคะ แต่ทางด้านร่างกายแล้วก็ความเครียดจากการปรับตัวในการเผชิญปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นการบริหารจัดการความเครียดของคนไข้นะคะ ในขณะที่โลกเราเนี่ยต้องเผชิญกับโรคระบาดในปัจจุบันนะคะ มีทั้งโรคระบาดที่กลายพันธุ์ โรคระบาดที่สามารถฆ่าชีวิตได้ ทำให้ผู้คนจำนวนมากมายย่อมได้รับความกระทบกระเทือนทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าสังคมในตอนนี้กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันและความเครียด บางคนอาจจะสามารถทำให้ตัวเองผ่อนคลายและหายเครียดได้อย่างเร็วนะคะ ใช้เวลาไม่นาน แต่บางคนอาจจะจมอยู่กับความเครียดทำให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันต่างๆตามมา ดังนั้นเราจึงควรมารู้จักกับความเครียดนะคะ ว่าอาการที่เราเป็นอยู่นั้นเข้าข่ายความเครียดแบบไหนนะคะ แล้วก็มีผลกระทบกระเทือนอย่างไร แล้วเราจะมีวิธีรับมือได้แบบไหนบ้างนะคะ ระดับของความเครียดมาจากการถูกกระตุ้นทางสังคม สิ่งแวดล้อม ภาวะอารมณ์ที่เกิดขึ้นทางด้านจิตใจ รวมถึงสภาพร่างกาย โดยความเครียดเนี่ยแบ่งเป็นสี่กลุ่มนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ mild stress นะคะ กลุ่มความเครียดต่ำ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายการตอบสนองเชื่องช้าลง ขาดแรงกระตุ้นในการดำเนินชีวิต ก็คือแถบสีเหลืองด้านล่างเมื่อกี้แหละนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแถบสีส้ม moderate stress นะคะ เครียดระดับปานกลาง ก็เป็นระดับปกตินะคะ สามารถหากิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายความเครียดได้ ต่อมาเป็น high stress นะคะ ความเครียดระดับสูงหน่อย เกิดความเครียดที่มีต่อเหตุการณ์ต่างๆ รุนแรง ส่งผลให้เกิดความผิดปกติทางอารมณ์ความคิดและพฤติกรรม เช่นอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย ปวดศีรษะ ปวดท้อง นอนไม่หลับ มีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่เปลี่ยนไปจากการดำเนินชีวิต ในประจำวันนะคะ คือพฤติกรรมแตกต่างไปจากเดิมนะคะ ต่อมาเป็นระดับสุดท้ายคือ severe stress เป็นความเครียดระดับรุนแรง กลุ่มความเครียดระดับสูงนี้ก่อให้เกิดความผิดปกติทั้งกับโรคภัยต่างๆมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะทำให้อารมณ์แปรปรวนแล้วนะคะ มีอาการทางจิต มีความบกพร่องในการใช้ชีวิตประจำวัน ถ้ามีอาการนานเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเป็นปีก็อันตรายนะคะ เพราะว่าศักยภาพการทำงานลดลงแน่นอน และการเผชิญหน้าต่อความเครียดต่างๆไม่มีนะคะ ก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ แล้วก็ควรพบกับจิตแพทย์เพื่อเข้าโปรแกรมบำบัด สัญญาณของความเครียด ความเครียดเนี่ยมักส่งผลกระทบต่อร่างกาย และก็สุขภาพจิตของเรามากกว่าที่เราคิดนะคะ โดยที่ต้องแบ่งสัญญาณเตือนของความเครียดออกเป็น สี่ กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็น cognitive นะคะ symptom ซึ่งเป็นความเครียดที่ส่งผลกระทบต่อสมองเป็นประการแรกนะคะ ทำให้การทำงานของสมองลดลง เช่น สมาธิก็สั้นลง มีปัญหาด้านความจำ ขี้หลงขี้ลืมการคิดแก้ปัญหาก็ช้าลง เกิดความวิตกกังวลว่าตนเองจะทำอะไรผิดพลาด หวาดกลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิด เมื่อสมองเราทำงานช้าลงจะทำให้ไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์และส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ และการแก้ปัญหาต่างๆช้าลงนั่นเองนะคะ ต่อมากลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มของ emotional นะคะ symptom นะคะ คือความเครียดส่งผลต่ออารมณ์ ทำให้อารมณ์แปรปรวนไม่คงที่ บ้างฉุนเฉียว บ้างซึมเศร้า หรือบางคนอาจรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยว เกิดความ เกิดการอยากปลีกตัวออกจากสังคม แล้วก็ยิ่งทำให้เกิดอารมณ์ซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น กลุ่มที่สามนะคะ physical symptom นะคะ เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดกลุ่มนี้นะคะ ผู้ป่วยที่มีความเครียดส่วนใหญ่มักเกิดอาการต่างๆตามมาทางด้านร่างกาย เช่นผมร่วง ปวดหัว หนังตากระตุก กินจุกจิกไม่หยุด เหงื่อออกง่าย ปวดเมื่อยตามร่างกาย หัวใจเต้นเร็วขึ้นคลื่นไส้อาเจียน ระบบขับถ่ายมีปัญหา และความต้องการทางเพศลดลง ต่อมากลุ่มที่สี่เขาเรียก behavioral นะคะ symptom เป็นกลุ่มที่ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรม ก็คืออยากปลีกตัวเองออกจากสังคม ไม่พบปะผู้คนนอนไม่หลับ มีพฤติกรรมการใช้สารเสพติดบุหรี่และแอลกอฮอล์มากขึ้น รู้สึกอ่อนเพลียและเหนื่อยล้า ทำผิดพลาดบ่อย แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม เพราะการรับรู้ของสมองทำงานไม่เต็มที่ ศักยภาพสมองในการแก้ปัญหารับรู้ปัญหาต่างๆไม่มีนะคะ ก็คือทำให้คิดช้าทำช้าไปหมดนะคะ ต่อมาชนิดของความเครียดค่ะ acute stress นะคะ เป็นความเครียดที่เกิดขึ้นทันทีทันใด และร่างกายตอบสนองต่อความเครียดนั้นทันทีเหมือนกัน โดยมีการหลั่งฮอร์โมนความเครียด ความเครียดจะหายไป ร่างกายจะกลับสู่ปกติเหมือนเดิม ฮอร์โมนก็กลับมาหลั่งปกติ ตัวอย่างความเครียดต่างๆนะคะ แล้วก็เสียงอากาศหรือความร้อน ความเย็น ชุมชนที่มีมากๆ หมายถึงว่ามีคนอยู่มากๆ ความน่ากลัวนะคะ ความแออัด ความตกใจ ความหิวข้าว แล้วก็อันตรายต่างๆ นี่เป็น acute stress ทั้งหมดนะคะ ต่อมา chronic stress นะคะ ก็คือความเครียดเรื้อรัง เป็นความเครียดที่เกิดขึ้นทุกวัน ร่างกายไม่สามารถตอบสนองต่อความเครียด ซึ่งเมื่อนานวันเข้าความเครียดนี้สะสมเรื้อรังขึ้นเรื่อยๆ ก็กลายเป็นความเครียดเรื้อรัง เช่นความเครียดจากที่ทำงาน ความเครียดที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เพื่อนด้วยกัน เพื่อนร่วมงานนะคะ ชุมชนสังคม ความเครียดของแม่บ้านแล้วก็ความเหงานะคะ ก็ก่อให้เกิดปัญหาของความเครียดขึ้นมานะคะ ต่อมาความเครียดมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ แต่ความเครียดที่เป็นโทษนั้นเป็นความเครียดชนิดที่เกินจำเป็น แทนที่จะผันเป็นประโยชน์กลับกลายเป็นอุปสรรคและอันตรายต่อชีวิต เมื่อคนเรามีภาวะตึงเครียดร่างกายก็จะเกิดความเตรียมความพร้อมที่จะสู้หรือหนีมีสองอย่างนะคะ ที่ร่างกายจะปรับตัวอัตโนมัติ โดยที่ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการเผชิญความเครียดก็คือหัวใจเต้นแรงและเร็วขึ้น เพื่อฉีดเลือดซึ่งจะนำออกซิเจนและสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงเซลล์ทั่วร่างกายพร้อมกับขจัดของเสียออกจากกระแสเลือดอย่างเร็ว การหายใจดีเร็วขึ้น แต่เป็นการหายใจแบบตื้นๆ มีการขับอะดรีนาลีนและฮอร์โมนอื่นเข้าสู่กระแสเลือด ม่านตามีการขยายเพื่อให้ได้รับแสงมากขึ้น กล้ามเนื้อหดเกร็งเพื่อเตรียมการเคลื่อนไหว เตรียมสู้หรือหนี เส้นเลือดบริเวณอวัยวะต่างๆ ย่อยอาหารแล้วก็มีการหดตัวนะคะ ทำให้ระบบย่อยอาหารผิดปกติเหงื่อออก แล้วก็มีการเผาผลาญอาหารมากขึ้น ทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น ก็คือตัวร้อนขึ้นนั่นเองนะคะ เมื่อมีความเครียดบางคนเหงื่อออกเต็มนะคะ หน้าตาซีเรียสมากนะคะ สาเหตุของความเครียดก็หนึ่งจากสภาพแวดล้อมทั่วไป เช่นมลภาวะ อาจจะเกิดเสียงดังจากเครื่องจักรเครื่องยนต์ของเสียอากาศเสีย ควันท่อไอเสียนะคะ กลิ่นน้ำเสีย ฝุ่นละออง ยาฆ่าแมลง การอยู่กันอย่างเบียดเสียดยัดเยียดแย่งชิงนะคะ สอง สภาพเศรษฐกิจที่ไม่น่าพอใจรายได้น้อยกว่ารายจ่ายนะคะ นี่เครียดแน่นอน ต่อมาสภาพแวดล้อมทางสังคม เช่นการต้องสอบแข่งขันเข้าทำงานเข้าเรียนนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นต้น ต่อมานิสัยในการดื่มกินที่ส่งเสริมความเครียด เช่น ผู้ผู้ป่วยบางคนชอบดื่มกาแฟบ่อยๆ สูบบุหรี่บ่อยๆ ดื่มเหล้าบ่อยๆ แล้วก็ มีผลกระทบต่อการทำงานนะคะ บางคนก็ชอบทานอาหารที่มีน้ำตาลมากเกินไป นะคะอันนี้ก็เกิดความเครียดได้นะคะ ต่อมามีสัมพันธภาพกับคนอื่นที่ไม่ราบรื่น มักมีข้อขัดแย้งเบาะแว้งกับคนอื่นเป็นปกติวิสัย ขวางไปหมดเขาเรียกนะคะ ได้ยินอะไรก็ไม่ถูกหูไปหมดนะคะ ต่อต้านคนอื่น ความรู้สึกตนเองต่ำต้อยกว่าคนอื่นต้องพยายามต่อสู้เอาชนะ แล้วก็อันที่สุดท้ายก็คือต้องการมีอำนาจเหนือผู้อื่นก็ทำให้เกิดความเครียดนะคะ ความเครียดยังอาจเกิดจากอุปนิสัยหรือวิธีการดำเนินชีวิต คนบางคนมีลักษณะดังต่อไปนี้ก็คือเป็นคนชอบแข่งขันสูงชอบท้าทายชอบชิงดีชิงเด่นเอาชนะ คนบางคนเข้มงวดเอาจริงเอาจังกับทุกอย่างไม่มีการผ่อนปรนเจ้าระเบียบสูงนะคะ แล้วก็เป๊ะเขาเรียกเป๊ะเวอร์นะคะ คนที่พยายามทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน คนที่มีอารมณ์รุนแรงอัดแน่นในใจเป็นประจำไม่รู้จักระบายออกมานะคะ คนที่ใจร้อนจะทำอะไรก็ให้ได้ผลทันทีไม่ชอบไม่รอ นะคะ ไม่มีการรอเลยนะคะ กลุ่มนี้ วิธีลดความเครียดมีหลายวิธีค่ะ วิธีแก้ไขที่ปลายเหตุได้แก่การใช้ยา เช่นยาหมองยาดม ยาแก้ปวด ยาลดกรดในกระเพาะ ยากล่อมประสาท ซึ่งเป็นการแก้กันที่ปลายเหตุนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แก้ไขความเครียดที่เป็นต้นเหตุ อาจทำให้ความเครียดนี้เกิดขึ้นได้อีก แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือการแก้ที่ต้นเหตุนะคะ ก็ได้แก่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเพื่อให้เอื้ออำนวยให้เกิดภาวะเครียดลดลง เช่น หางานอดิเรกที่ชอบทำ ฝึกออกกำลังกาย บริหารร่างกายแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะ เปลี่ยนแปลงนิสัยหรือทัศนคติต่อการดำเนินชีวิต เช่นนะคะ มีการลดการแข่งขันลง ผ่อนปรน ลดความเข้มงวดในเรื่องต่างๆ ฝึกสมาธิ ฝึกคิดบวกนะคะ เป็นการเปลี่ยนทัศนคติและมุมมองใหม่ นะคะ ทำให้อารมณ์แล้วก็ฮอร์โมนต่างๆหลั่ง แบบปกติ เขาเรียกว่าราบรื่นขึ้น ศักยภาพของการดำเนินชีวิตและการเผชิญต่อความเครียดก็จะดีขึ้นนะคะ สิ่งสำคัญนะคะก็คือการหาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโภชนาการ เช่นรู้ว่าอาหารหรือเครื่องดื่มบางประเภทช่วยส่งเสริมความเครียด หรืออาหารบางประเภทช่วยลดความเครียดได้นะคะ ต่อมาการสำรวจและเปลี่ยนแปลงทัศนคติต่อตัวเองและผู้อื่นก็หัดมองตัวเองในแง่ดีมองผู้อื่นในแง่ดีก็คือคิดบวกนะคะ ต่อมาสำรวจและปรับปรุงสัมพันธภาพต่อคนในครอบครัวและสังคมภายนอกนะคะ ก็เป็นวิธีการช่วยส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างชุมชนสังคม เพื่อไม่ให้มีแรงกดดันนะคะ ต่อมาฝึกผ่อนคลายโดยตรง เช่นการฝึกหายใจให้ถูกวิธีการฝึกสมาธิการออกกำลังกายแบบง่าย การฝึกผ่อนคลายกล้ามเนื้อการนวดนะคะ การสำรวจ การประคบร้อนประคบเย็นนะคะ การรู้จักใช้กลิ่นนะคะ กลิ่นอโรมาต่างๆ แล้วก็มีการฝึกท่ายืนท่านั่งท่าเดินท่านอน แล้วก็มีการจินตนาการนึกภาพที่ชอบนะคะ ในระหว่างที่เกิดความเครียดหรือระหว่างการ ต้องการการพักสายตานะคะ อันนี้ก็ช่วยเป็นการรีแลกซ์ร่างกายได้ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่หนึ่งร้อยหกสิบสามโรคเครียดภวังค์นะคะ มีทั้งคุณและโทษอย่างไร พอเรารู้แล้วนะคะ ว่ามีความเครียดมีหลายหลายสถานการณ์แล้วก็หลายระดับ เราต้องเผชิญหน้ากับความเครียดให้เป็นณสถานการณ์ปัจจุบันนี้เกิดความผันผวนทางด้านการเงิน การเมือง การปกครอง แล้วก็อาวุธเชื้อโรคขึ้นมานะคะทำให้บางทีต้องเผชิญหน้ากับการระบาดของโรคเราก็กังวล พอมีการหยุดงานเราก็ขาดรายได้นะคะ แล้วก็ความเจ็บป่วยก็ทำให้เราต้องสูญเสียเงินมากขึ้น ดังนั้นเราต้องหัด เขาเรียกว่าหัดตั้งรับนะคะ หรือรับมือกับการปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้ แล้วก็หัดคิดบวกนะคะ สร้างสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้น หาต้นเหตุของปัญหาให้ได้แล้วแก้ซะ มันก็จะช่วยผ่อน แล้วก็ไม่ต้องให้เราเผชิญกับความเครียดซ้ำแล้วซ้ำอีก สำหรับหมอปอก็ตั้งใจนะคะ ที่อยากทำคลิปวิดีโอหรือเนื้อหาดีๆนี้มาเพื่อให้ทุกท่านเป็นไอเดียนะคะ ได้แนวคิด เพื่อบริหารจัดการด้านความเครียดที่อยู่ในบ้านในครอบครัวในชุมชนนะคะ หรือหน้าที่การงานออกซะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการอย่างสมบูรณ์ด้วยนะคะ แล้วก็อยากได้ให้ทุกท่านมีความสุขอย่างยั่งยืน ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดในเนื้อหาก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปวิดีโออื่นๆได้ที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะ Facebook ดรวริศราดาวัน แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้เพื่อสอบถามปัญหาด้านสุขภาพได้ค่ะ ยังไงหมอปอก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมกำลังใจ และอยากสนับสนุนให้ท่านผ่านวิกฤตและความเครียดในชีวิตประจำวันนะคะ ไปให้ได้และประสบความสำเร็จทุกคนและมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน สวัสดีค่ะ